คุยกันเลยนะคะ คุณสามารถเจนชัยจิตวณิชสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตอนนี้อยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณสามารถค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต๊ะสวัสดีครับคุณกวางครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะเห็นเมื่อวานคุณสามารถให้สัมภาษณ์บอกว่าลุงป้อมบอกให้หยุดแล้วก็นัดมาเคลียร์ใจกันวันนี้ที่สุดนัดกันกี่โมงใครมาบ้างอะไรยังไงคะ
อ๋อช่วงช่วงกลางวันนะครับ
อ๋อสรุปตอนกลางวันวันนี้เหรอคะ
ตอนกลางวัน
ใช่ครับใช่ครับ
มีใครมาบ้างคะคุณสามารถ
อ๋อยังไม่ทราบเลยครับ
ฮะคือฝั่งคุณสามารถ
ต้องถามหลังต้องต้องถามตอนเย็นเนี่ยครับว่าใครมาบ้าง
ครับ
<laughs> ตอนเช้า
อ่า คือตอนนี้
อ้าว
ไม่ทราบ
คุณสามารถก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปคุยกับใครยังไม่รู้เลย
แต่รู้สถานที่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่รู้สถานที่
เอาแล้วถ้าไปแล้วไม่มีฝั่งนู้นมาหรือว่าเชื่อว่า
ครับ
<laughs> มี
เอ้าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้ว
อืมฮะ
อ๋อล่าสุดได้คุยกับบิ๊กป้อมเมื่อไหร่คะคุณสามารถคะ
อืม
ก็ตอนสองทุ่มครับ
เป็นยังไงคะท่านบอกว่าอะไรบ้างคะ
ครับ
กินข้าวนั่งคุยกันก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็ทุกคนก็รักพรรคทุกคนก็รักท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วตัวพลเอกประวิตรได้บอกไหมครับว่าอ่ะหลังจากนี้ขอให้จบนะไม่ต้องออกมาให้สัมภาษณ์หรือวิพากษ์วิจารณ์อะไรแล้วพลเอกประวิตรได้พูดแบบนั้นไหมครับ
ก็ ไม่พูดท่านก็บอกว่าไปคุยดูคุยกับสันติคุยอะไรกับเรื่องที่ที่เขาท่านนัดกันไว้อะครับ
อืม
อ๋อก็คือรอรอวันนี้คิดว่าจะจบได้ในวันนี้ไหมคะ
ครับจบไหม
ผมว่าถ้าทุกคนมีเจตนาที่รักพลเอกประวิตรและรักพรรคมันก็จบอะครับ
อืมฮะ
ครับ
อืมจบ
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้อยู่ที่คุณสามารถอย่างเดียวก็อยู่ที่ฝั่งนู้นด้วยคุณสามารถกำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือคือคือผมไม่ได้ผมไม่ใช่คนที่จะมาทะเลาะกับใครอยู่แล้วอะคือผมบอกว่าผมก็ยืนยันว่าผมก็อยู่กับพลเอกประวิตรใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าทุกคนมีพลเอกประวิตรเป็นที่ตั้งแล้วทุกคนก็ทำงานให้พลเอกประวิตรก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ
แล้วคำว่าจบเนี่ยมันจะจบแบบแบบไหนคะก็คืออยู่ร่วมกันในพรรค
ต่างฝ่ายต่างเงียบไป
แต่ว่าเออไม่ไม่ออกมาพูดอะไรอย่างนี้เหรอคะหรือยังไง
ไม่พูดถึงกันอีก
คือคือประเด็นมันเรื่องนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมว่ามันก็เริ่มต้นจากการที่ไม่ได้คุยกันนะครับ
อืม
ก็เขาอาจจะมองว่าในสิ่งที่ผมทำไม่ถูกอะไรเงี้ยผมก็มองว่าสิ่งที่เขาทำไม่ถูก
ครับ อืม
มันก็ต้องคุยกันใช่ไหมครับว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีเจตนายังไงสิ่งที่เขาบอกว่าเราทำไม่ถูกเป็นยังไงก็ต้องคุยอะฮะก็อย่างที่บอกมันมันก็ต้องคุยกันนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับงั้นขอถาม scenario ที่ที่อาจจะไม่ได้เข้าทางคุณสามารถสักเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าทางฝั่งนู้นบอกว่าเอาได้ทุกอย่างจบเราไม่พยายามขับสามารถออกนะไม่ขับจ๊อบออกนะแต่ขออย่างเดียวให้จ๊อบหยุดวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพราะว่าแน่นอนผู้กองธรรมนัสคุณอรรถกรเองเออเขาต้องเข้าประชุมครม.บางทีมองหน้าท่านนายกไม่ติดหรือบางทีอาจจะรู้สึกไม่ดีเขาอึดอัดใจขอให้จ๊อบหยุดวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมคุณสามารถว่าไงครับ
รัฐบาล เป็นพรรคร่วม
คือประเด็นอย่างที่บอกว่าจะไม่ให้ผมพูดถึง
อืม
รัฐบาลเลย เพราะว่า เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล อันนี้ก็ต้องคุยว่าถ้าผมพูดในฐานะ สามารถล่ะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคอ่ะ
อืม
อืมแต่มัน
คือประเด็นอย่างเงี้ย
แต่ที่
แยกอาจจะแยกออก
เออแต่ที่ผ่านมา
แยกออก
ใช่
คุณสามารถก็ยืนยันว่าก็พูดโดยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับพรรคแต่ก็กลายเป็น
จากกันยากนิดนึง
ใช่
ปัญหาอยู่ดี
ใช่คือประเด็นอาจจะเขาอาจจะเข้าใจอะไรยังไงก็ต้องสื่อสารกันแต่แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยห้ามพูดถึงรัฐบาลเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ต้องต้องดูดูรายละเอียดไงครับผมถึงบอกว่ายังไม่รู้อะไรเลยฮะถามผมตรงนี้
อยู่ที่การพูดคุยแหละอยู่ที่วิธี
อืม
ใช่ใช่ใช่
การพูดคุยด้วยถูกไหมคะ
ใช่ใช่
ทีนี้ เมื่อวานนี้เห็นคุณไผ่ลิกมีการโพสต์เรื่องล่ารายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ความรู้สึกรู้สึกยังไงตอนนี้เหมือนล่ารายชื่อกันเพื่อเพื่อปลดเนี่ยค่ะ
เออ มันก็ มันก็ความรู้สึกก่อนคุยกันนะมันก็อีกแบบนึงแต่เมื่อวานผมก็ไผ่ท่านพี่ไผ่ลิกอะไรก็เพราะแกก็เรียกผมว่าน้อง ก็ได้คุยกันในรายการด้วย
อ่าในคมชัดลึกดิฉันดูอยู่ค่ะ
อืม ครับ
มีทั้งคมชัดลึกทั้งทั้งของสปริงนิวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
คือประเด็นก็อย่างที่บอกว่าอ่ะก็ก็คุยกันมันก็ไม่มีอะไรอ่ะคือคือ มุมมองแต่ละมุมมองอ่ะของคนอ่ะ มันมองในคนละมิติคนละมุม นึกออกไหมครับ
ครับ
แต่อย่างที่ผมพูดอ่ะเออเขาอาจจะมองว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเอ้ยมันกระทบรัฐบาลนะ
อืม
เออเพราะว่าเขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ ผมผมก็มองว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะ
อืม
ผมพูดแทนชาวบ้านนะ
ครับ
เออชาวบ้านเดือดร้อนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วผมบอกว่าเออสิ่งที่ผมทำเนี่ย
อืม
ผมทำเพื่อลุงป้อมนะเขาก็บอกว่าเขาก็ทำเพื่อลุงป้อมเหมือนกันมันก็อย่างที่ผมพูดอะว่า
อืม คนละมุม
มันมันคนละมุมเออมันมองมาจากคนละมุม
อืม ฮะ ครับแต่มุมคุณสามารถแต่ละคำที่ออกมาเนี่ยมันนำมาซึ่งความฉงนสงสัยขออนุญาตไล่ถามหน่อยเพราะบางคำพูดที่คุณสามารถพูดมาแต่ละคำเนี่ยมันทำให้เราต้องคิดตามต่อว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นคุณสามารถพูดว่าผมเก๋ากว่าเดิมไม่ยอมโง่ซ้ำสองคราวที่แล้วเนี่ยเหมือนยังใหม่กับการเมืองแต่คราวนี้จะไม่ยอมตายคนเดียวมันคืออะไรครับ
<laughs>
หัวเราะเลย ไปรู้อะไรมากุมความลับอะไรอยู่หรือมีอะไรที่ เพราะว่าหลายคนก็วิเคราะห์แบบนี้ว่าคุณสามารถกล้าเปิดหน้าชนขนาดนี้แสดงว่าก็ต้องมีไพ่ตายก็ต้องมีของเหมือนกัน
เรื่องนี้
อันนี้มันหลังจากที่มีปัญหาแล้วใช่ไหม
เออใช่
ใช่อันนี้มันก่อนอันนี้มันมีปัญหากันไปแล้วไงครับ
อืมอืม
ครับ
คือคือผมคิดว่าไอ้เรื่องนั้น อย่าเพิ่งพูดเลยดีกว่าครับรอการงานพูดคุยวันนี้ก่อนครับ
ฮะ อ่าฮะ
คุณสามารถคะขออนุญาตย้อนถามไปนิดนึงได้ไหมคะว่าอ่ะทุกคนก็จะเข้าใจแล้วว่าว่าตอนนี้คุณสามารถเป็นสายตรงบิ๊กป้อมขอย้อนถามว่าคุณสามารถมาเป็นคนสนิทและเป็นคนใกล้ชิดบิ๊กป้อมขนาดนี้ได้ยังไงคะที่มาที่ไปอะค่ะ
ครับ โอ้ยผมรู้จักท่านพลเอกประวิตรตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วฮะ แล้วก็อยู่กับท่านมาตั้งนานแล้วครับ
ครับ คือคือละคือ
แล้วก็ ก็อยู่กับท่านมาตลอดแหละครับแต่ช่วงนี้เผอิญสื่อเพิ่ง มาจับจ้องอย่างเงี้ยครับ
ครับคือ
อืมแล้วปกติต้องเอ่อมีบทบาทที่ช่วยดูแลบิ๊กป้อมยังไงบ้างคะ
อืม
คือถ้าจำกันได้ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วเนี่ยผมพูดง่ายๆผมเป็นองครักษ์พิทักษ์บิ๊กป้อมได้เลยนะครับ
โอ
อืม
ถ้ามีใครออกมา
้
โจมตีพลเอกประวิตรต้องเจอสามารถก่อน
ครับ อืม
ดี
อ่าก็จะออกมาโพสต์โพสต์ตอบโต้โพสต์ต่อสู้อ่ะผมจำได้อยู่
ถ้าถ้าไปไปดูจากข่าวก็ ใช่เออคือถ้าดูตรงนั้นก็ก็เห็นมาตั้งนานแล้วครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ก็อยู่ข้างกายท่านนะครับ บางคนเรียกว่าโอ้แทบจะเป็นวอลเปเปอร์แล้วก็รับประทานอาหารกับท่านบ่อยมาก ถ้าจะให้วิเคราะห์ณตอนนี้คิดว่าในใจ ในความรู้สึกหรือแม้แต่ในสมองของพลเอกประวิตรท่านกำลังคิดอะไรอยู่ครับ
เอาอย่างแรกก่อนเลยนะ
อืม
ท่านคงไม่อยากให้ลูกน้องของท่านทะเลาะกัน
ครับแน่นอนคงไม่มีใครอยากเห็นหรอกอ่ะครับ
อืม
อันนี้ชัดเจนเลยเพราะว่าท่านคุยกับผม
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ อันที่สองนะครับ ท่านก็อยากให้ พรรคใหญ่โตขึ้น
อืม ครับ
และอันที่สามนะครับ ท่านก็อยากให้ พรรคเนี่ย ได้มี โอกาสในการแก้ปัญหาให้ประชาชนมากกว่านี้ครับ
อืม
อืม
อ่า
สามเรื่อง
ครับ
ครับ
ทุกวันนี้ในพรรคพลังประชารัฐสมมุติว่าถ้าตัดเรื่องเอ่อความขัดแย้งของคุณสามารถออกไปเนี่ยจริงๆในพรรคมีความเป็นเอกภาพไหมคะในพลังประชารัฐเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าสื่อรู้อยู่แล้วเนาะแล้วความขัดแย้งผมมันไม่มีความขัดแย้งอยู่แล้ว
อืม
ผมไม่ได้ขัดแย้งกับใครนะครับ
อืม
เออคือคือคือต้องถามก่อนว่าผมไม่ได้ขัดแย้งกับใครแล้วผมก็ไม่ได้อยู่ๆไปทะเลาะกับใคร ฉะนั้นผมว่าสื่อ ดูออกว่าในพลังประชารัฐเป็นอย่างไรอันนี้ผมก็คิดว่า มันก็เป็นหน้าที่โฆษกพรรคที่จะต้อง สื่อสารเรื่องนี้คือวันนี้ผมคิดว่าการพูดคุยอ่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะว่า
อืม
ทำยังไงให้คนมองว่าในพลังประชารัฐนั้น เป็นหนึ่งเดียว มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้า
อืม
และทุกคนก็รักพลเอกประวิตรอย่างนี้ครับ
ครับ อืม
มันจะได้ จบกับข้อสงสัยทุกคนที่บอกเอ้ย พรรคเดียวสองระบบอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะต้องไม่มีคำนี้ครับ
ครับ
อืมถ้างั้นคือเราต้องเปลี่ยนคำพูดเหมือนกันเราอย่าไปใช้คำว่าขัดแย้งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งไม่ดีถูกไหม
อืมเมื่อวานผู้กองก็ไม่ให้ใช้คำนี้
เออเขาไม่ใช้คำนี้นะคะถือว่าเป็นมีปัญหาข้างในละกันทีนี้ถ้าสมมติ
ฮะ
จะเคลียร์ใจกันใช่ไหมคะสมมติผู้กองธรรมนัสดูอยู่
ครับ อืม
คุณไผ่ลิกดูอยู่คุณสามารถอยากจะบอกอะไรคะ
ผมคิดว่า ทุกท่านทั้งสองท่านที่ เอ่ยมาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะครับก็ โตกว่าผมต้องพูดง่ายๆว่าโตกว่าผมแล้วก็เป็นผู้ใหญ่กว่าผม แล้วผมเชื่อว่าท่านก็มีความเป็นวุฒิภาวะ ถ้าเรามองกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเราต้องการให้พรรคเติบโตขึ้น แล้วเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เป็นแกน กลางให้กับทุกคนเนี่ย ผมคิดว่าไอ้ที่ผ่านมามันคุ้มครับ
คุ้มที่จะมีการตอบโต้กันไปมาบ้างเนี่ยเหรอครับ
ผมที่ที่ที่ได้มีการเกิดเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันได้ทำให้หล่อหลวมเออหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืมเพราะจะได้เคลียร์ใจ
ผมผม
เหมือนมีปัญหาและปรับความ
กัน
เออ
เข้าใจ
อ๋อ
ใช่คือคือผมผมคิดว่ามัน มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คุยกันแล้วแล้วหลังจากนี้ เราจะวาง ระบบกันยังไง การสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอย่างที่ผมพูดครับพรรคการเมืองมันใหญ่อะแล้วพรรคการเมืองมันมันเป็นเรื่องของคนหลายคนอะมันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว ใช่ไหมครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ
ครับ
ภาพของพรรคพลังประชารัฐต้องมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแกนกลางให้กับทุกคนครับ
ครับดูคุณสามารถรักพลเอกประวิตรมากงั้นขออนุญาตถามอีกครั้งอย่างตรงไปตรงมาเพราะเมื่อวานตอนที่คุณสามารถให้สัมภาษณ์ในคมชัดลึกเนี่ยก็ดูจะมีเหตุและผลมีตัวเลขมาประกอบมากมายโดยส่วนตัวยังเชื่อว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังมีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีหรอครับ
ครับ ผมมีความเชื่ออย่างนี้และผมก็มีศรัทธาแบบนี้ และผมก็มีความฝันแบบนี้ครับ
เชื่อฝันศรัทธาฮะแต่แต่แน่นอนอธิบายเพิ่มนิดนึงแต่ยังไงก็ตามแต่การเมืองประเทศไทยมันเป็นสมการถูกไหมครับในท้ายที่สุดแล้วจำนวน
ฝัน ยังไงคะ
ถูกต้องครับ
ของสส และพันธมิตรมันสำคัญมาก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับคือคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยอย่างที่ผมพูดฮะ
อืม
ชาวบ้านรักได้เป็นสสสสรักได้เป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีรักได้เป็นนายกรัฐมนตรี ฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้คุณต้องรวบรวม รัฐมนตรีที่อยากจะที่จะมาเข้ามาประกอบร่างกับคุณเนี่ย ให้ครบอย่างที่ผมบอกสูตร เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสิบหนึ่ง แล้วแต่สูตร นะครับสมมติถ้าจะตั้งรัฐบาลสองร้อยแปดสิบ ใครจะมาอยู่กับเราบ้างล่ะ ก็ต้องคิด คุณยายถ้าได้เกินสองร้อยห้าสิบเมื่อไหร่ก็ได้เป็นนายกครับ
ครับครับ
ถ้างั้นให้คุณสามารถช่วยทวนอีกทีได้ไหมคะเพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ดูรายการเมื่อวานนี้นะคะ
เออ คมอืมอืม
ที่เชื่อว่าเสียงพอในการดันบิ๊กป้อมขึ้นเป็นนายกเนี่ยค่ะประเมินฉากทัศน์เอาไว้ยังไงถ้าสมมุติว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงๆทั้งก้าวไกลแล้วก็ท่านนายกหลุดตำแหน่งอะค่ะ
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะเขาใช้คำว่าส่วนตัว
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับพรรคนะ
อืม
อันนี้ต้องย้ำก่อนแล้วก็เป็น
ครับ
ย้ำว่าส่วนตัว
ความเชื่อ
ครับ
เออเป็นเป็นเป็นความเชื่อ นะครับเพราะว่าทุกคนก็มีความคิดของตัวเองสมมติผมพูดออกไปคนที่ฟังบอกเฮ้ยไม่ใช่ต้องเป็นสูตรนี้ฉะนั้นแต่ละคนมีสูตรของตัวเองนะครับ
อืม อืม อืมอืมครับอ่ะสูตรของคุณสามารถ
ประเด็นอย่างที่ผมบอกวันนี้พลังประชารัฐมีสี่สิบใช่ไหมครับ
ครับ
ภูมิใจไทยมีเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดสี่สิบบวกเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบอืมร้อยสิบเอ็ด
บวกประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ด เออร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบหก
นะร้อยร้อยสามสิบกว่า
เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้
บวกชาติบวก
ร้อยสิบเอ็ดบวกยี่สิบห้าอ่ะ
เออต้องร้อยสามสิบหกอ่าโอเคร้อยสามสิบหก
เราจะคำนวณเลขแล้ว
บวกบวกชาติไทยพัฒนาสิบ
<laughs> ครับอ่า ใครอีกสิบนะครับ
ชาติชาติไทยพัฒนาเหรอ
ชาติไทยพัฒนา
ท่านพาอีกสิบอ่าเมื่อกี้เท่าไหร่นะร้อยสามเออร้อยสี่สิบหกอ่าร้อยสี่สิบหกแล้วอ่ะอืม
คะอ่า ร้อยสี่สิบกว่าละอืม
บวกรวมไทยสร้างชาติสามสิบ หก
ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอ่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ก้าวไกลถูกยุบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ
สมมุตินะ
ก้าว
สมมติ
สมมุติ
ไกลถูกยุบ
สมมติเขายังไม่ได้ถูกเขายังไม่ได้ถูก
สมมุติว่าสมมุติว่าถูกยุบ
อืม
สมมติไงฮะสมมติว่าถูกยุบคราวนี้พอก้าวไกลถูกยุบ
ครับ
แคนดิเดตของพรรคก้าวไกลคือคุณพิธาใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้พอไม่มีคุณพิธาแล้วทุกคนก็โหวตคนอื่นได้ใช่ไหมครับ
ครับ
สมมติผมเอาวันนี้ ก้าวไกลมีเขตร้อยสิบสองเขต
อืม
ผมเอาแค่ครึ่งเดียวพอเอาสักเจ็ดสิบคน
โอ้โห
เจ็ดสิบคนถ้าโหวต
เจ็ดสิบ จากก้าวไกล มารวมด้วย
อ้าวมันเป็นสอง ไม่มีก้าวไกลแล้วไง
อืม
อืม
อ่าสมมติเจ็ดสิบบวกไปได้เท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ร้อยร้อยแปดสิบก็สองร้อยห้าสิบพอดีอ่ะโดยประมาณอ่ะประมาณสองร้อยห้าสิบพอดี
เจอแล้ว เจอ แล้วครับ
อื
โอ้โห
นะครับ
ม โอ้โห
มัน
ความ ความมั่นใจว่า
<laughs> ก็
เจ็ดสิบ สส
เขาจะมาเหรอ
เออ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอสิบคนก็เก่งแล้วไหมครับอืม
คือเจ็ดสิบสส ฟังก่อนนะครับเจ็ดสิบคนเขาอาจจะไม่เข้าพลังประชารัฐสมมติเจ็ดสิบคนเขาไปตั้งพรรค
ครับ
อ๋อ
อืม
พรรครักอนาคตใหม่พรรครักก้าวไกลก็แล้วแต่เจ็ดสิบคนโหวตได้ไหมครับ
อืม อืม ก็โหวตได้แต่ว่าคือต้องยอมรับว่าอุดมการณ์ฝั่งนั้นกับอุดมการณ์ฝั่งของฝั่งนี้
ไม่ ไม่เกี่ยวครับ ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาไม่ได้เข้าพลังประชารัฐนี่
อืม
แต่เขามีพรรคการเมืองของเขาเองอ่ะ
พูดง่ายๆเขามีทางเลือกใหม่เพิ่มขึ้นมา
คือคือเขาเป็นพรรคเป็นพรรคการเมืองของเขาเองแต่เผอิญว่าเขาไม่มีแคนดิเดตนายกของเขาอ่ะ
อืม อืม
ตอนนี้อย่าลืมสิครับว่าในสภาเนี่ย ห้าร้อยคนเนี่ยทุกคนต้องเลือกนายกรัฐมนตรีนะ
ครับ
ตอนนี้ในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็มีคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
คุณชัยเกษม
อืม
พลเอกประวิตร
คุณอนุทิน
คุณอนุทิน
อืม
คุณพีรพันธ์
ครับ
ในความเชื่อผมเนี่ยผมยังเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย รายใหญ่เนี่ย
อืม
เขามองว่าถ้าเอาเข้ามาตอนนี้เปลืองตัว
อืม
เพราะวันนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีจริง แล้วคะแนนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย พวกเราลดลงอ่ะนะ
คะแนนนิยมอืม
อันนี้ผม เออคะแนนนิยมลดลง
อืม
ตอนนี้ ถ้าเอาคุณอุ๊งอิ๊งมาเปิดตัวตอนนี้เลยนะให้เป็นนายกตอนนี้
ครับ
ปรากฏว่าแก้เศรษฐกิจไม่ได้เนี่ย คะแนนนิยมไม่ขึ้นเนี่ย
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งจบเลยนะครับ ตอนนี้การเลือกตั้งครั้งหน้าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยชนกับ
อืม
คนของพรรคก้าวไกลได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่ายังไม่ยังไม่น่าที่จะ ชนช็อตนี้คราวนี้พอยังไม่ชนช็อตนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยจะเอาใครอะครับคุณอนุทินพลเอกประวิตรหรือจะเอาคุณพีรพันธ์
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าสมการทางการเมืองมันเกิดขึ้นได้หมดแต่วันนี้พูดไม่ได้หรอกครับพอพูดทุกคนก็บอกเอ้ยไม่จริงไม่จริงมันไม่มีใครพูดได้หรอกครับแต่นี่ผมวิเคราะห์
อืม ครับ
ในฐานะ ประชาชน
อืม
ที่ มองเข้ามา ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ถ้าถามไปถามไปยื่นถาม
อ่า
แต่ละคนแต่ละคนทุกคนก็ต้องตอบปฏิเสธทั้งหมด แต่ผมพูดว่าโอกาสที่
อืม
พลเอกประวิตรเป็นนายก มีไม่ใช่ไม่มี
อืมอ่ะ
ถ้าสภาเลือกพลเอกประวิตร ก็ได้แล้วผมถามว่าณเวลานี้ พลเอกประวิตรเนี่ยเคย เคยเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีมาแล้ว
อืม
ถามว่าคนที่เป็นผู้เทียบเนี่ย มีใครเคยรักษาการนายกไหม ไม่มีครับ
อืม
วันนี้ประเทศเนี่ย ต้องการคนที่แก้ปัญหาวิกฤตได้ทันที มันหมดเวลาช่วงฮันนีมูนพีเรียดแล้ว มันต้องเอาคนทำงานเป็นมาทำทันที
อืม
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าด้วยเหตุผลหลายประการเนี่ยแหละครับ ที่สสควรจะ เลือกคนที่พร้อมจะเป็นนายกเพราะวันนี้นะครับ ถ้าเลือกคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำงานได้ทันทีเนี่ยคะแนนนิยมขึ้น ตัวสสก็ได้คะแนนนิยมขึ้นด้วยแต่ละพรรคคะแนนนิยมตัวเองก็จะขึ้นทุกคนครับ
ครับ ฮะ ครับอ่ะเข้าใจ
คุณสามารถได้เคยคุยกับบิ๊กป้อมเรื่องนี้ไหมคะเรื่องตำแหน่งนายกอะค่ะขออนุญาต
เออ
โอ้ย
ถาม
ถ้าผมบอกว่าผมคุยก็เดี๋ยวก็โดนอีกถ้าบอกว่าผมไม่คุยก็โดนอีกไม่ตอบดีกว่าครับ
คือคือหลายคนอันนี้เอาตรงๆนะเข้าใจว่าเป็นความเชื่อส่วนตัว นะครับเพราะทุกคนเออ
อันนี้เป็นสูตรของคุณสามารถ
มันเป็นเฉพาะตัวคุณสามารถมากแต่มีคุณผู้ชมฝากถามมาว่าสุขภาพพลเอกประวิตรคุณไหวหรือเปล่าตอนนี้เพราะว่าจะเห็นว่าท่านก็เวลาเดินเหินอะไรก็หลายคนก็เป็นห่วงแล้ว
เห็นว่าแอดมิดเรื่องท้องเสียด้วยใช่ไหมคะ
เออแล้วตอนนี้ท้องเสียยังไม่หายเลยเนี่ย
หายแล้วครับ
อ่ะสบหายแล้ว
เมื่อวาน
ออก
นะครับ
เมื่อวานทานข้าว
มาแล้ว
อ่ะ
กับผม
ครับ
ท่านหายแล้ว คือประเด็นเรื่องท้องเสียเนี่ยทุกคนท้องเสียได้อยู่แล้ว
อ่ะครับ ครับครับ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
จะเด็กจะผู้ใหญ่อะไรจะท้องเสียคือกินอาหารผิดก็ท้องเสียได้อยู่แล้ว
อืมอืม
แต่คราวนี้ถามว่าพลเอกประวิตรผมบอกแล้วไงครับว่าแข็งแรงกว่าเดิม
อืม
แข็งแรงกว่าเดิมหมายความว่าถ้าเทียบกับตอนตอนที่ท่านช่วงหาเสียง ก่อนเลือกตั้งเนี่ยกับตอนนี้ตอนนี้ท่านแข็งแรงกว่าเดิมเยอะมากครับ แล้วก็ในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของการแก้ปัญหาประสบการณ์เนี่ยท่านมีพร้อม
ครับ อืม
แต่ถามว่าเอ้ยเราจะต้องเอาคนที่นายกที่เดินเก่งฮะ วิ่งได้อย่างเงี้ยฮะ เราก็เห็นมาแล้วว่าคุณเศรษฐาเนี่ย ท่านตัวสูงขายาวเดินเก่งวิ่งเร็ว
อืม
แล้วเป็นไงครับ ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าอย่าอย่าบูลลี่คนด้วยด้วยร่างกาย ผมเคยเห็น นักการเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนั่งรถเข็นเขายังทำงานได้
ครับ
ผมยังเคยเห็นนายกรัฐมนตรีของบางประเทศไม่อยากเอ่ยชื่ออายุเก้าสิบกว่าก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ฉะนั้นผมบอกว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ขึ้นกับว่าเดินคล่องเดินเก่ง
ครับ
เพราะเราเคยมีนายกตัวสูงขายาวเดินไวมาแล้ว
ครับ
ก็ก็ไม่เห็นเป็นไม่เห็นมันจะพัฒนาอะไรแตกต่างกว่าเดิมอันนี้พูดในนามส่วนตัวนะครับ
เอาอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพรรคนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเอาเป็นว่าในมุมของคุณสามารถก็คือมองว่าบิ๊กป้อมยังมีความพร้อมที่จะขึ้นเป็นนายกทีนี้
อืม
ครับ
ขอถามอีกอีกเรื่องนึงอะค่ะจำได้ว่าคุณสามารถเคยพูดเรื่องเก้าสิบ เก้า เก้าสิบเนี่ยค่ะอันนั้น
อ๋อ วันที่เจ็ดครับ
อืม
ของเอ่อเรื่องก้าวไกลใช่ไหมคะ
ครับใช่วันที่เจ็ดนี้ครับ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่คดีนายกเรื่องเรื่องก้าวไกล
ครับเอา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 อะไรมามั่นใจขนาดนั้นทำไมถึง
เออเออเออได้ข้อมูลมาจากไหนคะถึง
อืมทำไมถึงคาดเดา
คือ
เป็นตัวเลขเลยอะ
ขนาดนั้น
มันไม่ต้องมันไม่ต้องเอาข้อมูลหรอกมันวิเคราะห์บนพื้นฐานคืออย่างที่ผมพูดว่า ถ้าจำกันง่ายเนี่ยผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้คดีแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยผิดแน่
อืม
คือถ้าไปดูย้อนหลังจากไทม์ไลน์ข่าวที่ผมให้สัมภาษณ์มันตั้งนานแล้วเนี่ย ผมก็บอกว่าพรรคก้าวไกลต้องถูกยุบ วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลและคุณพิธานั้น
อืม
เป็นการล้มล้างการปกครอง เป็นการซอกก่อนบ่อนทำลายมีมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์แต่ณวันนั้นเนี่ย มันไม่ได้ยื่นโดยกกต
อืม
มันยื่นโดยบุคคล จึงไม่มีเหตุให้ยุบพรรคเลยครับ ถ้าวันนั้นเนี่ยกลับกลายกันเป็นว่าตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยกกตเป็นคนยื่นตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
พรรคก้าวไกลถูกยุบตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ
อืม
แต่วันนั้นมันกลายเป็นบุคคลที่เป็นคนไปยื่น พอศาลมีคำวินิจฉัยแบบนี้เนี่ย มันก็มาเข้า ข้อกฎหมาย ที่กกต จะต้องยื่นยุบพรรค เห็นไหมครับกกตเดี๋ยวเอาแค่คำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นเอง
อืมอืม
ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ปรากฏว่าเอาพอเอามาแบบนี้เนี่ย เนื้อหามันก็ยังโล่งๆ สุดท้ายก็ให้พรรคก้าวไกลชี้แจงส่งเอกสารเพิ่มเติม สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งรวมสำนวนครับ
อืม
เอาสำนวนเก่ามารวมกับสำนวนนี้ แล้วก็ให้พรรคก้าวไกลดูหลักฐานพยานทั้งหมด ปรากฏพรรคก้าวไกลขอเปิดไต่สวน
อืม
แต่ปรากฏว่าศาลไม่เห็นมีเนื้อหาใหม่ที่จะต้องไต่สวน ศาลจึงยุติการไต่สวน ฉะนั้นในเมื่อศาลยุติการไต่สวนเพราะว่าศาลมีพยานหลักฐานเพียงพอจนเชื่อได้ว่า คดีนี้วินิจฉัยได้
อืม
ผมถามต่อว่าในเมื่อพรรคก้าวไกลไม่ได้ชี้แจงเพิ่มเติมอะไรเลยเนี่ย มันจะเปลี่ยนมติได้ยังไง
อืม
แล้ววันนั้นเขาตัดสินมาเก้าศูนย์แล้วอะ
เออ ครับ
วันนี้จะบอกว่าห้าสี่อะครับ วันนี้จะบอกว่าหกสามอะครับ
อ๋อ วิเคราะห์จาก
วันนี้จะบอกว่าเจ็ดสองอะครับ
หรือเนื้อหาที่เขาไปต่อสู้อะคะข้อต่อสู้ที่เขายื่นไป
ครับ ฮะ
เรื่องเอ่อกกต.
มันเหมือนมันเหมือนเดิม
เอกสารเพิ่มเติมจะไม่ช่วยเปลี่ยนอะไรเลย
มันจะเปลี่ยนอะไรได้ครับคือถ้าศาลฟังน้ำหนักแล้วว่าเฮ้ย
อืม
ข้อต่อสู้ที่พรรคก้าวไกลยื่นเพิ่มเติมนั้น มันมันชัดเจนนะก็ต้องถามนี่ครับไต่สวนแต่นี่เขามองว่าที่พรรคก้าวไกลยื่นก็ผมพูดมาตลอดว่าผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลก็ยื่นคำชี้แจงเดิมอ่ะที่เคยชี้แจงไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วมันจะเปลี่ยนคำชี้แจงได้ยังไงอะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันเพราะว่าอ่ะครับ
แล้วแล้วแล้วพยานที่เพิ่มมาก็เป็นเป็นที่ปรึกษากกตไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคก้าวไกล
อืม
ฉะนั้นผมถึงถามว่ามันมันจะเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมไม่ได้ยินอะไรมาแต่ผมวิเคราะห์จาก
อืม
ข้อมูลทั้งหมดที่เราเห็นก็ลองดูว่าผมให้หวยแม่นไหมเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ ครับอืมอยากจะวิเคราะห์ไปจนถึงคดีนายกด้วยไหม
ได้ครับ
อืมขอสั้นๆนิดนึงฮะในนามส่วนตัวฮะเมื่อกี้คุณสามารถเชื่อมากว่าก้าวไกลโอ้โหจะมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นเก้าศูนย์แล้วแล้วท่านนายกก็เพราะหลายคนกูรูบอกว่าท่านนายกรอดแน่
ในนามส่วนตัวนะครับ
อืม
คืออย่างนี้ ผมบอกว่าท่านนายกเนี่ยห้าสิบห้าสิบ
อืม
อืม
ห้าสิบห้าสิบครับ
จะจะรอดก็ได้จะโดนก็ได้
อืม
แต่ถ้าสมมติท่านนายกรอดเนี่ย
อืม
อันนี้ชาวบ้านโดนตบหัวไปอีกหนึ่งทีนะ
ทำไมครับ
ผมกำลังจะพูดให้เห็นว่าไอ้การเลือกตั้งสวที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านก็บอกเอ้ยค้านสายตามากๆเลย แล้วกกตก็ประกาศรับรองไปอันนี้ตบหัวชาวบ้านไปหนึ่งทีละ ตอนนี้พอไปยุบก้าวไกลต่อเนี่ยคนที่รักก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ผิดอ่ะ
อืม
พอไปยุบเขานี่ก็ตบหัวเขาอีกหนึ่งทีนะ
ตบบ่อยจังครับ
อ่าคราวนี้พอถ้าถ้าคุณคุณเศรษฐารอดเนี่ยก็ตบหัวเขา อันนี้ผมบอกว่าอาจจะไปสู่ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นหรือเปล่า รอดู
อ่ะได้
แต่ผมบอกว่าถ้าบ้านเมืองมันจะแก้ปัญหาได้โดยการเมืองคุณเศรษฐาต้องโดนครับ แล้วถ้าโดนเนี่ยผมมั่นใจว่ามติหกสาม
อืม
โอ้ไปให้ตัวเลขอีกแล้วครับโอ้
อืม
ถ้ารอด
ครับฮะ
ถ้ารอดรอดห้าสี่ครับ
อ่ะโอเคโอ้โหขนาดนั้นเลยครับเช้านี้เดี๋ยวเรารอจับตาผมเชื่อว่าเย็นนี้หลายคนคง
ครับ
เอาตอนเคลียร์
พยายามต่อสาย
เคลียร์ใจด้วยใช่ไหมคะ
หลังเคลียร์ใจเสร็จแล้วนะครับหวังว่าจะมีทางออกที่ดีกับพลังประชารัฐ ก็เช้าวันนี้ขอบคุณคุณสามารถมากนะครับที่เข้าสายกับเรา
ขอบคุณครับคุณครับคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กวางครับขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ